อัศจรรย์ไหม้วอดที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพโลงบรรจุสังขารอดีตเจ้าวัดไม่ไหม้ พระและชาวบ้านแตกตื่นเพลิงไหม้ที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพอดีตเจ้าอาวาสวัดหนองปรือจังหวัดสมุทรปราการสุดอัศจรรย์โลงบรรจุร่างไม่ไหม้ เมื่อเวลา 12 นาฬิกาวันที่ 9 พฤศจิกายน เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางพลีจังหวัดสมุทรปราการได้รับแจ้งมีเหตุเพลิงไหม้ภายในวัดราชนิมิตสัทธมิทาทันหรือวัดหนองปรือตำบลหนองปรืออำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการหลังรับแจ้งจึงประสานรถดับเพลิงอบต.หนองปรืออบต.บางฉลงและบรรเทาภัยบางพลีเดินทางตรวจสอบที่เกิดเหตุ ที่ภายในศาลาการประเรียนพบเพลิงกำลังลุกไหม้และมีกลุ่มควันสีดำโพยพุ่งออกมาจากด้านในเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจึงระดมช่วยกันฉีดน้ำอยู่ประมาณ 30 นาที จึงสามารถควบคุมสถานการณ์และระบายควันได้สำเร็จจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าต้นเพลิงเกิดขึ้นที่บริเวณสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของพระมงคลสมุทรคุณอ่อนเตชวโนอดีตเจ้าอาวาสวัดราชนิมิตสัทธาธรรมโดยเพลิงได้เผาไหม้สิ่งของพานพุ่มหน้าหีบศพรวมถึงโต๊ะหมู่บูชาและระบบไฟฟ้าพัดลมภายในศาลาจนเสียหายทั้งหมดเหลือเพียงโลงศพที่บรรจุร่างของอดีตเจ้าอาวาสตั้งเด่นสง่าอยู่กลางกองเพลิงโดนไฟไม่เพียงเล็กน้อยที่โลงศพเท่านั้นท่ามกลางเสียงพูดคุยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ของชาวบ้านที่ทราบข่าวและเดินทางมา หาดูที่เกิดเหตุ จากการสอบถามนายบุญยืนเรืองนุ่งมัคทายกของวัดบอกว่าตอนนั้นตนเองกำลังอาราธนาศีลที่งานศพอีกศาลาแล้วมีคนวิ่งมาบอกว่ามีควันไฟออกมาจากศาลาการเปรียญจึงต้องรีบบอกพระคุณเจ้าหยุดสวดมนต์ก่อนแล้วรีบมาดูพบว่ามีควันสีดำออกจากในศาลาจำนวนมากจึงรีบแจ้งดับเพลิงมาดับไฟดังกล่าว พระอนันต์รักษาการเจ้าอาวาสวัดหนองปรือบอกว่าจุดที่เกิดเหตุไฟไหม้นี้เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพอดีตหลวงพ่อเจ้าอาวาสซึ่งตั้งมาได้ประมาณ 4-5 ปีแล้วโดยทางวัดจะจัดให้มีสวดพระอภิธรรมเดือนละครั้งระหว่างที่รอการแต่งตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่เพื่อกำหนดการจัดพิธีพระราชทานเพลิงแต่ก็มาเกิดเหตุขึ้นเสียก่อนส่วนสาเหตุคาดว่ามาจากไฟฟ้าลัดวงจรเนื่องจากก่อนเกิดเหตุปิดศาลาไว้ไม่มีใครอยู่มีเพียงการเปิดไฟแสงสว่างที่หน้าหีบศพเท่านั้นซึ่งทราบว่าต้นเพลิงเกิดขึ้นใกล้รูปหน้าศพของอดีตเจ้าอาวาส เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุถ่ายภาพและลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานพร้อมสั่งปิดกั้นพื้นที่เพื่อรอผู้เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุอีกครั้ง